สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่เซียร์รังสิตนะครับ ด้านหน้าของเรานี่ก็จะเป็นแบบตลาดตอนเย็นนะ เขาก็จะมีตลาดขายสินค้าขายของขายเสื้อผ้าต่างๆครับ อยู่ด้านข้าง เดี๋ยวเราพาเดิน ลองเดินชมตลาดตอนเย็นนะ เขาก็จะมีขายเสื้อผ้า อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ขาย ของกินนะครับ มีตลาดของกินแล้วก็ตลาดเสื้อผ้าอยู่ที่หน้าเซียร์รังสิตนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะมาเดินช้อปปิ้งเนี่ยมาเดินช้อปปิ้งเสื้อผ้าของใช้อะไรต่างๆได้ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีตลาดของกินนะมีแมคโดนัลล์อยู่ด้านนู้นด้วย นี่เลย อยู่ด้านข้าง <laughs> น้อง นี่นะครับ ตลาดเขา ก็จะประมาณนี้เนี่ย อยู่ด้านข้างนะครับ มีร้านเสื้อผ้า มี ร้านรองเท้าอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปด้านใน นี่ด้านนู้นก็มี นี่ก็เป็นร้านรองเท้านะครับ โอ้ยาวไปถึงนู้นเลย ด้านล่างก็มี เดี๋ยวเราลองเดิน ไปดูด้านนี้ว่ามีอะไรอีก เขาก็จะมีแบบ ขายสินค้าต่างๆ เดี๋ยวลองดูด้านนี้สิ อ๋อ นี่ไง อยู่ด้านนี้นะครับ เนี่ยด้านล่าง ก็มีเป็นแบบพวก สินค้าเสื้อผ้า อะไรต่างๆ นิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้คือเราเดินออกมาทางด้านหน้านะครับ นู่นด้านหน้าก็จะมีเป็นตลาดขายของกินนะครับ เล็กๆ อยู่ด้านนู้น ตลาดขายของกิน แล้วก็ โบ๊เบ๊รังสิตอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าสมมติเราเดินข้ามถนนไปฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็น นั่งรถเมล์ไปที่ฟิวเจอร์พาร์ค Rangsit ได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเซียร์รังสิตนะครับ ถ้าเรานั่งฝั่งที่อยู่ด้านเซียร์รังสิตนี่เลย แล้วก็นั่งไปนี่ก็จะไปแบบพวกเซ็นทรัลลาดพร้าวไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสะพานควายอะไรเงี้ยนะครับ นู่นด้านนู้นตลาดของกินเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูตลาดของกินด้วย ก็เดี๋ยวพามาเดินดูบรรยากาศ ด้านในนี้ก็เซียร์รังสิตก็จะขายเป็นพวกอุปกรณ์ไอทีนะ มือถือคอมพิวเตอร์ เยอะแยะเลยนะครับ เขาก็ สามารถที่จะ มาช้อปปิ้ง อุปกรณ์ไอทีด้านในห้างได้ แล้วก็มาซื้อเสื้อผ้ามาซื้อของกินได้ อันนี้ก็จะเป็นแบบร้านขายเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆด้านนู้นก็มี หนุนด้านนู้นก็จะเป็นแบบโบ๊เบ๊รังสิตนะครับ ศูนย์ขายส่งเสื้อผ้าแฟชั่นด้านในก็มี ถ้าใครอยากซื้อเสื้อผ้าเยอะๆก็ เข้าไปด้านในโบเบ้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปฝั่งด้านนี้ไปดูของกินกันดีกว่านะ โอ้นี่ ด้านนี้มีผลไม้ด้วยนะครับ ผลไม้เยอะแยะเลย โลละ40 70เดี๋ยวไปด้านข้างก่อนนะ ไปทีละซอย แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรกินดีนะเนี่ย ของเขาก็เยอะอยู่ โอ้ยมีกล้วยด้วย อันนี้เป็น ขนมจีนปักใต้นะครับ ร้านขนมจีน มี อ๋อก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้ เป็นแบบโซนตลาด ตอนสมัยก่อน <laughs> ใช้คำว่าสมัยก่อน เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนตอนที่อยู่แถวๆ Rangsit นะครับเราก็จะมาเดินที่นี่บ่อยมากเลยแล้วก็มาซื้อ ของกินที่นี่แหละ ที่เซียเนี่ยแต่ก่อนน่ะมันจะไม่เป็นพื้นอย่างนี้นะอันนี้เขาน่าจะทำใหม่อะไม่ได้มานานแล้วอะเขาน่าจะทำพื้นใหม่ เนี่ยมีไก่ย่างด้วย ไก่ย่างบางตันราชบุรี โหน่ากินมาก กะเพรานะครับ อันนี้เป็นร้านกะเพรา โอ้กะเพราแบบกะเพราหมู20 บาท เฮ้ยกะเพรา20 บาทเองทุกคนเนี่ยเห็นไหม ร้านราคาถูกแบบ20 บาท มีร้านเครื่องดื่มอันนี้ก็จะเป็นแบบร้าน แกงปักใต้ โอ้ ร้านแกงปักใต้ รสเด็ดอร่อยถูกหลักอนามัย โอ้ยแบบ เห็นแล้วแบบซีดซัดเลยอ่ะแกงปักใต้ ครัวคุณเก๋อาหารปักใต้นะครับ แค่เห็นก็ซีดซัดแล้วอะ แค่เห็นก็เผ็ดแล้วน้ำลายไหลแล้วเนี่ย โอ้ยอยากกินแต่ก่อนนะ ที่แบบเรียนอยู่ เมื่อก่อนตอนเรียนนานมากเมื่อตอนเรียนอยู่อะชอบกินที่ใต้หอมันจะมีคั่วกลิ้ง เนี่ยโอ้โหแบบเผ็ดๆเงี้ย สะใจมาก มาด้านนี้ก็มีแบบ เดี๋ยวเราเดินไปทีละล็อกนะพาไปดูทีละนิดทีละหน่อยนะว่า แต่ละฝั่งเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็จะซื้อกลับไปกินที่บ้านด้วยนะครับ มีซูชิ10 แถม 1นี่มี ตับแท็บเนยกรอบ ตับแท็บเนยกรอบ แปลกดี ลูกชิ้นจัมโบ้ อ๋อ นี่มีร้านผักด้วย อ๋อเขาทำเป็นแพ็คเป็นแพ็คอย่างนี้ไว้เลยนะทุกคน เขาแพ็คละแบบ25 30อะไรเงี้ยเนาะ เป็นแพ็คเล็กๆน้ำส้ม จะต้องซื้อ ว่าเดี๋ยวเราต้องซื้อน้ำ ซื้อของกินไป อันนี้เป็นแบบอ๋อไก่ต้มน้ำปลา นี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเข้าซอยนู้นดีกว่า ไปช้อปปิ้ง ไปเข้าไป ร้านผลไม้ปั่น ร้านลูกชิ้น10 บาท10 บาทนะครับ ปลาทอด175 บาทปลากระพงทอดนะครับ นี่มีกล้วยปิ้งด้วยเราเอาอันนี้เรากินกล้วยปิ้ง มีเป็นแบบกล้วยน้ำว้าชุดเล็ก35ชุดใหญ่50เต็มไม้60เดี๋ยวเอาอันนี้ เอาชุดหนึ่งครับ เอาเต็มไม้หมายถึงไม้หนึ่งอย่างเงี้ยเหรอครับ อ๋อ เอาอันเนี้ยครับไม้หนึ่ง แยกครับ โอ้ ตลาดนี้มีทุกวันใช่ไหมครับ
มีทุกวันลูก
อ๋อ ช่วงนี้ขายดีไหมครับ <laughs> โอ้นี่แบบ กล้วยปิ้ง นูนด้านหลัง พี่เขาก็จะปิ้งด้านหลังด้วย แล้วก็มีไฟด้านหน้า โอ้ เดี๋ยวเรา ซื้อกล้วยเสร็จปุ๊บเราก็จะพาไปดูอย่างอื่นต่อเนี่ยมีปลาแกงส้มอะไรเงี้ยนะ อีกเยอะเลย เดี๋ยวซื้อกล้วยก่อนทุกคน ครับ นี่ได้มาแล้ว หนึ่งไม้ ขอบคุณครับ ไปต่อ ไปเดินดูต่อว่าจะกินอะไรต่อนะครับโอ้นี่ มีข้าวโพดคั่วด้วย ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นสาหร่ายเอาเขามีแบบหลายรสนะ อ๋อร้านข้าวแตน ถุงละ35 3ถุง100ข้าวแตนก็น่ากิน อ่ะ ไปเดินดู อ๋อกับแกล้ม กับแกล้มก็มี อันนี้กับข้าว หัวไก่อบโอ่งสมุนไพรนะครับ50 บาทกล่องละ50 บาท50 บาทมีข้าวเปล่าด้วย แต่เราเดินไปช้อปปิ้งด้านหน้ากันต่อดีกว่า ปลาทู โอ้นี่ปลาทูตัวละ80ตัวละ60ลาบยโส ปลาโอ้ย มีข้าวเหนียวอันนั้นด้วยข้าวเหนียวเขาเรียกว่าข้าวเหนียวปิ้งอ่ะ ไปดูด้วยนี่ อ๋อกับข้าว ด้านนี้ก็มีนู่น เดี๋ยวลองไปเดินดูด้านนี้ดีกว่า อันนี้มีอะไร อ๋ออันนี้เป็น ขนม ขนมกล้วยขนมหวานแล้วพวกผลธัญพืชผลไม้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ไปเดินดูด้านนี้ อ๋อเรา เยอะแยะเลยของกินอะ นี่เนื้อสวรรค์ โอ้ ปลาหมึกนะครับ อ๋ออันนี้ก็ขนมไทยเพชรบุรี โอ้ <laughs> อ๋อด้านนี้ก็ ผลไม้แล้วเนี่ย ผลไม้ส้มโลละ40อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเดินทีละล็อกแล้วกันเนาะ เดินไปแบบแต่ละล็อกแต่ละล็อกว่าแบบจะซื้ออะไร ก็เดี๋ยวซื้อขนมด้วยแล้วก็ซื้อกับข้าวด้วยโอ้ขนมปังก็น่ากิน นี่ ข้าว เทริยากิไก่ทอดก็มีด้านนี้ ท่านนี้มีอะไรอีก ไก่ทอด เต้าหู้ทอด ทอดมันนะครับ ทอดมันเมืองเพชรนะครับ อันนี้คือตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเซียร์รังสิตนะครับ ตลาดตอนเย็น ของ หน้าเซียร์รังสิต ราดหน้าหมูหมัก โทษ อาจจะเดินยากนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าคนเยอะเราก็อาจจะแบบ เดินเบี่ยงเดิน <laughs> เดิน สลับไปสลับมานิดนึงนะ โอ้นี่ ไก่ทอดหาดใหญ่ มีแบบข้าวขาหมูด้วย อ๋อไป อันนี้ก็หมูปิ้งไก่ปิ้ง มาเดินดูด้านนี้โอ้มี ขนมไข่เต่า ขนมไข่เต่า โอ้ยกินเอา ถูกอันนึงครับ20 บาทอ๋อ <laughs> แวะกินขนมอีกแล้ว นี่ ขอบคุณครับนี่ได้แล้วนะครับเป็นขนมไข่เต่านะครับ ภูเก็ตนะครับจากกุ๊กไก่ไข่ทองคำ ส้มตำก็มี พอละขนม เอาเป็นกล้วย ปิ้งกับขนมไอ้ กุ๊กไก่ไข่ทองคำนี้พอแล้วสองอย่างนะครับ พอ เดี๋ยวไปหาอาหาร ไปหาแบบ ของกินจริงๆจังๆแล้วเนี่ย อุ้ยลูกชุบ <laughs> เพิ่งพูดเมื่อกี้เฮ้ยลูกชุบน่ากินอ่ะ ลูกชุบลูกชุบ โอ้น่ากินอยู่นะ โอ้ของหวานนะ ขนมหวานก็มีเนี่ย น่ากินมากสตรอเบอรี่ก็มี สตรอเบอรี่กล่องเท่าไหร่ไม่รู้ ลูกกล่องใหญ่มาก ไปเดินสตรอเบอรี่ แซลมอน อ๋อแกงเห็ด ยำเห็ดแกงเห็ดอะไรเงี้ยครับ ปลาดุกปลาทอดอะไรเงี้ยโอ้ปลาสลิดขีดละ27 บาทข้าวปลาแกะกล่องละ อันนี้เป็น ของกินเยอะแยะเลย มี หมูสะเต๊ะ อุ้ยนุ่นอันนี้ก็มี เป็นแบบหม่าล่านะครับ หม่าล่าไม้ละ10 บาทมีของทอดมีของกินเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวลองเดินดูก่อนนะว่ามีอะไรแบบน่าสนใจบ้างเนี่ยมีของกินแกง มีวุ้น กับข้าวเราจะกินอะไรดี เรายังหากับข้าวกินไม่ได้เลยไม่รู้จะกินอะไรดีเนี่ย กับข้าวนี้เลือกยากมากเลยแต่ขนมเนี่ยเลือกง่ายมากเลย ด้านนี้ก็มีด้านนั้นก็มี โอ้อันนี้จะเป็นหมูสะเต๊ะครับชุดละ100โอ้ยด้านนี้มีซูชิมีไก่มีไก่เกาหลีไก่ข้าวญี่ปุ่นอะไรนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นแบบพวกยำ ร้านยำร้านอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวลองไปดูว่า ด้านหน้ามีอะไรอีก แล้วอันนี้อะไรอ่ะ แปลกดีขนมอะไรไม่รู้ อ๋อซาลาเปาซาลาเปาทอดน้ำ อ๋อเป็นซาลาเปาทอดน้ำ ด้านนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นล็อกสุดท้ายที่พามาเดินชมเลยนะครับ เรายังไม่ได้ซื้อกับข้าวเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องไปซื้อกับข้าวอีก ซื้อ อุ้ยมีผักด้วย อ๋อผักสดๆเลยอะ แต่เขาก็ไม่ได้แบบบอกราคานะว่าเท่าไหร่ จะมีขนมปัง ขนมปังก็มี นะ ปลาทอด ปลาย่างปลาอะไรเงี้ยนะครับ140 170ไก่ทอด ไส้กรอกนะครับ เต้าหู้ฟุตสลัดก็น่ากิน โอ้ช่วงนี้ เราอาจจะยัง งดที่มันเป็นแบบ ของหมักของดอง ไปก่อนนะ ทุกคนโอ้ยเดี๋ยวซื้ออันนี้ดีกว่าซื้อข้าวโพดก่อน ข้าวโพดหวาน ก็ครับ เอาอะไรดี เอา ข้าวโพดครับอันหนึ่ง นี่ได้มาแล้วหนึ่งอย่างเป็นข้าวโพดต้มนะครับ เดี๋ยวลองเดินดูก่อนว่าจะ อะไรอีก มีไก่มีส้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส้มอันนี้โลละ35ก็มี45โอ้กล้วย20เนี่ยผักเยอะแยะเลยทุกคน ร้านผัก เนี่ยมีกำละ5 บาทก็มีนะครับ ผักกำละ5 บาทก็ไม่ถือว่าแพงนะ ก็ได้อยู่นะ มีแบบซาลาเปา มี ของกินเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรา ลองเดินดู เนี่ยหมดละ พาทุกคนเดินดูบรรยากาศหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาของ หาข้าวกับข้าวเย็นของเราเลยเนี่ยแล้วเราก็จะนั่งรถกลับแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะซื้อข้าว ซื้อกับข้าวเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาซื้อน้ำกันนะครับ นี่เลยมากินน้ำ เอา มา น้ำส้มปั่นก็ได้ครับ ใช่ครับนี่เดี๋ยวมากินน้ำส้มปั่น ก็มีหลากหลายเลย <laughs> กินน้ำส้มปั่น นี่นะครับเราอยู่ที่ตลาดเซียร์รังสิตนะครับก็เขาจะเปิดทุกวันนะครับตอนเย็นนะช่วงประมาณแบบ4 โมง 5 โมงเย็นนี้ก็จะเริ่มมีตลาดมาขายสินค้าต่างๆแล้วนะครับในเรื่องบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะทุกคน นะเขาก็จะมีแบบ เล่นน้องมาเล่นดนตรีอะไรอย่างงี้นะครับบรรยากาศของตลาดตอนเย็น เยอะแยะเลย สินค้ามากมายหลากหลายถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะแวะมา ซื้อของกินอะไรต่างๆได้นะครับ โอ้บรรยากาศแบบผู้คนเยอะแยะเลย นู่นเครื่องบินกำลังลงพอดีเลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่าไกลๆนู่น อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบาย